สวัสดีค่ะ มาเจอกับพลอยอีกแล้วนะคะ ในช่อง PK Channel ค่ะ วันนี้นะคะพลอยเปิดคลิปคนเดียวอีกแล้ว จะบอกว่าคิดแผนการชั่วร้ายออกแล้วก็คือว่าเมื่อวานนี้นะคะพลอยว่างๆ ก็เลยไปนั่งอ่านคอมเมนต์นะคะ ของคลิปเก่าๆ แล้วก็เห็นน้องๆขอกันมาเยอะมากว่าคิดถึงพี่พลอยขี้เรี่ยราดวันนี้ก็จะมาจัดให้นะคะว่าขี้เรี่ยราดอ่ะมันเป็นยังไง บอกเลยว่าใครๆก็ต้องเรียกว่าพลอยขี้เรี่ยราดครับภูมิใจมากอ่ะภูมิใจนำเหนอในตัวเอง ก่อนจะไปชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง ให้เป็นกำลังใจของพลอยด้วยนะ วันนี้นะคะเรากำลังจะออกไปข้างนอกคือวันนี้นะคะเราจะถ่ายบนรถ เดี๋ยวเราจะเริ่มแผนการ และขี้เลี่ยราดอะน้องๆน้องทองคิดดูว่าขี้เลี่ยราดจะขนาดไหน ขนาดขี้ที่บ้านยังเลอะเทอะขนาดนั้นเลยอะครับพี่พลอยจะขี้เลี่ยราด เดี๋ยวรอรอดู ไปเลยเดี๋ยวแอบไปตั้งกล้องก่อน
โยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายมาใส่สะโพกโยกย้ายบ้านใครโยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายมาใส่สะโพกโยกย้าย
กุญแจรถก็ไม่ได้เอามาครับน้องๆจะไปยังไงอะครับ
Five minutes later.
เฮ้ยจะไปไหนกันหรอ
ข้าว
ที่ไหน
ที่ไหนดีวะ ไปกินที่ไหน แดกแรงด้วย จะไปกินที่ไหน
ที่ไหนดี ที่ไหนที่มันไม่ไม่อันตราย
ปลอดโควิด
ปลอดโควิดใช่
ไปซื้อแล้วกลับไปกินบ้าน
เออ
มอง
อืม
กูปวดปวดท้องอ่ะ
ปวดท้อง
เออ
จำเดือนเปล่า
เฮ้ย
พี่ปวดมากว่ะ
ก็
เอาถึงร้านก่อนก็ได้โอเคป่ะไหวป่ะ
โอเค
Five minutes later.
แป๊บเดียวก็ถึงแล้ว เราไม่ติดนะ เฮ้ย ตดเลยเหรอ
เออ
เฮ้ย เนี่ย ว้า ไหวปะเนี่ย
ไหวตดเฉยๆ
ท้องเสียเลย มึงไหวปะเนี่ย โอ้ย
ไหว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 
หืม
มันตดเฉยๆมันก็ไม่ได้หมายความว่าจะขี้แตกนี่
มันมีกลิ่นน่ะ
เอา
ใช่ปะเนี่ย
เอา กูปวด ตด ปวดขี้
มือไม่ไหวแล้วเปล่า ไหวปะเนี่ย รถติดอยู่ใจเย็นแป๊บนึง รถติดอยู่
เหม็นนะ
เหม็น เหม็นมากด้วย กูต้องขับรถเปิดกระจกอย่างนี้ไปตลอดใช่ไหมเนี่ย ฮะ
ขี้แตกเหรอ
ใช่เหรอไอ้ดี
ยัง
ขี้ก่อนออกมาวะ ฮะ
ใครจะไปรู้ว่ามันจะปวดขี้วะ ฮะ ใครจะไปรู้ ขำจริง
เฮ้ย บ้าปะเนี่ยเดี๋ยวแวะปั๊มให้
ไม่เอาแล้วแป๊บเดียว
เดี๋ยวแวะปั๊มให้
ไม่เป็นไร
เออจะถึงแล้ว
นี่ดูมันติดอยู่กลัวอะไรล่ะ ไม่เหม็นหรอก
เฮ้ยคนเขาเห็นเนี่ยมึงบ้าแล้วเนี่ย
ไม่เหม็นหรอก
แอบ ไม่เอา เฮ้ย มึงทำอะไรเนี่ย เฮ้ยกูบอกว่าเดี๋ยวแวะปั๊มให้จะถึงปั๊มแล้วเดี๋ยวกูหาปั๊มให้ โอ้โห มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย
Oh my God!
โอ้ยไอ้เหี้ยแม่เปิดจกเลย เหี้ย แม่มึงทำอะไรเนี่ยมึงเล่นจังวะบอกว่าเดี๋ยวแวะ
กูปวดขี้
ขี้ออกแล้ว
เหี้ยเดี๋ยวแวะปั๊มให้เดี๋ยวคนข้างนอกเขาเห็น
ไอ้กูปวดขี้กูปวดขี้
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน
เหม็นเนี่ย เนี่ย เฮ้ยเฮ้ย กูจะอ้วกมึงบ้าปะเนี่ย โอ้ย โอ้ยมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยแม่ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูแวะให้กูจอดแล้วไอ้สัตว์เดี๋ยวกูหาที่จอดแล้วเหม็น โอ้โห
ยังไงดี
เฮ้ย มันเหม็น
เดี๋ยวล้างมือก่อน
ทุเรศจังวะทุเรศจังวะทุเรศจังวะล้างมือ ล้างมือบ้านั่นมันบ้าเหรอโอ้โห
อือหือ
เฮ้ยมึงเอาไปกูขับรถอยู่ ขับรถอยู่แม่มันอันตราย กูขับรถอยู่เดี๋ยวกูจอดแวะปั๊มให้ เฮ้ยมึงทุเรศจังหวะเนี่ย โอ้โห ที่ปั๊มอยู่ข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวกูขับรถก็ถึงปั๊มแล้ว
โอ้ย เดี๋ยวค่อยล้างตูดก็ได้นะ
โอ้โหล้างบ้านเดี๋ยวแวะปั๊มล้างเลย แหบเฮ้ย มึงเป็นคนอย่างนี้ อ้วกจริงนะเนี่ย เฮ้ย
กูเยี่ยวด้วยนะมันเป็นอะไรวะเนี่ย คนเรามันก็ต้องขี้ต้องเยี่ยวปกติปะวะ
กูจะอ้วกจริงเนี่ย
เนี่ย
เฮ้ยมันทุเรศอะมึงเรื่องอะไรเนี่ยมึงปวดขี้มึงไม่รอก่อนวะ
เฮ้ย กูกินไอ้นี่ไป มึงดูดิกากอาหารกูออก
มึงเอามาให้ดูทำไมเนี่ย
เดี๋ยวมึงก็เชื่อว่ากูขี้จริงๆ
โอ้โห มึงทำอยู่แค่นี้เอง
ปั๊มอยู่ไหน
อยู่เนี่ย
ไม่ต้องเข้าแล้วเสร็จแล้ว
รอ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 อย่างผมแล้วใครจะทนไหวเล่า
มันแตกเนี่ยมึงเลอะเทอะแล้วเนี่ย แค่ขี้ก็สกปรกไม่หายแล้วมึงเล่นอะไรเนี่ย
โอ้ยฉันต้องถูกสลัดสลัดสลัด
นี่เดี๋ยวมันแตกจริง เดี๋ยวมันแตกจริงเชื่อกูดิอยู่เฉยๆ
ขี้แตกไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวถุงมันแตกเดี๋ยวถุงมันแตก
ไปไหนน่ะขับรถทำไมไม่กินข้าวหรอไง
พอแล้ว เข้าปั๊มยังไงเข้าปั๊มก่อน
ไม่เข้าแล้วเสร็จแล้วขี้เสร็จแล้วไปกินข้าวเลย ขี้เสร็จแล้วเข้าทำไม
โอ้แม่จะโยนมึงเอาไปทิ้งเลยเหี้ยโอ้มึงเอาไปทิ้งเลย เฮ้ยเดี๋ยวมันแตกมันเหม็นโอ้โหมึงทุเรศจังหวะปั๊มแม่งห้องน้ำอยู่ไหนเนี่ย
เอาขี้แล้วผ้าห่มผ้าห่มหมดแล้ว
ห้องน้ำหาย
โอ้ยเหี้ยไปเที่ยวห้องน้ำมาแต่ยังไงล่ะเนี่ย
ไอ้ชิบหายนี่ห้องน้ำอยู่นี่
ใครเข้าอ่ะ
ไงไปล้างมือล้างตูดเร็ว
ไม่ต้องล้าง
ไปล้างเร็ว
มันไม่ใช่ขี้จริงมันไม่ใช่ขี้จริง
ทำไมถึงท
กับฉันได้
มันเหม็นน่ะ
น้องก็ขี้จริงๆแหละ
โอ้ เหี้ย
น้องๆเขาคิดถึงพี่พลอยขี้เรี่ยราดนะคะ พี่พลอยจัดให้แล้วนะคะ ใครคิดถึงพี่พลอยขี้เรี่ยราด
กลับบ้านแล้ว
โอ้ไม่เยอะค่ะ
ไม่แดกนะไอ้เหี้ยแม่งจะอ้วก เฮ้ย เหี้ยแม่
ใครชอบคลิปแบบนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง ให้เป็นกำลังใจของพี่พลอยด้วยนะ
ทุเรศอ่ะ เอามากินข้าวมาขี้อ่ะ
หรือว่าจะให้พี่ไนท์กินขี้พี่พลอยดี
อย่า
เอาเลย เอาเลยเอาเลย เอาเลย
ขับรถอยู่
เอาเลย
โอเค เฮีย
กินขี้พี่ไหม
ทุเรศจังเลยเอาไปเลยเยี่ยมเอาขี้ไปเลย เดี๋ยวถุงมันแตกเปิดกระจกมึงโยนทิ้งลงไปเลย
อ้าวขี้ก็แตกก็ขนตาแตกก็ต้อง
มึงท้องเสียปะเนี่ย
ท้องเสียสิอันนี้เยี่ยวด้วยนะ เอาเก็บไว้ผูกไว้
เสียงเป็นไรอะ
ผูกไว้เนี่ย
หมูไอ้พวงมาลัย มึงให้กูขับอย่างเนี้ยนะโอ้โหแม่มึงเอาออกไป
ปิดคลิปก่อน
เออปิดคลิปเลยมึงปิดเลยเหี้ยทุเรศมากเลยบ๊ายบาย
ปิดแล้วบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
โอ้